อันนี้คือของที่ลูกจะเอาย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนนะเพื่อนๆนะนี่คือส่วนหนึ่งนะ ก็มีอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้เอาลงมาเนาะเป็นพวกผ้าห่ม พวกผ้าห่มพวกปะพวกหมอนพวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะยังอยู่ข้างบนอยู่แล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ พวกกระทงกระทะพวกหม้อพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังยังยังมีอีกส่วนหนึ่งจ้ะนะอันนี้คือส่วนที่เขาเตรียมเอาไว้ละ อันนี้คือจักรเย็บผ้าจ้ะ เขาต้องมีไว้นะเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเขาต้องการให้น้อง ตัดเย็บเสื้อผงเสื้อผ้าก็ต้องใช้จักรจักรจ้ะก็จะเอาจักรไปด้วยเนาะจักรอันนี้เคลื่อนที่ได้เพื่อนๆยก ยกไปได้อยู่ อันนี้ก็ของของที่ต้องเอาไปจากพวก หลายอย่างจ้ะของใช้ในในครัวเรือนจ้ะนะก็พวก ทงพวกถาดพวกหนังสือทำอาหารเขาพวก พวกของใช้นั่นแหละจ้ะนะของใช้พวกมุ้งพวกมีดช้อน กล่องเกิง อะไรทุกอย่างภายในครัวจ้ะนะภายในครัวเรือนนั่นแหละจ้ะ นะไม่ไม่เอาไม่รื้อของเขาออกเนาะ ส่วนนี้ก็พวกอันนี้ที่ชาร์จแบตจ้ะนะ ที่ไม่ที่ชาร์จหรอกสายเขาเรียกอะไร ไอ้ปลั๊กสามตาจ้ะนะคิดนานปลั๊กสามตาจ้ะ อันนี้ก็พวก ผ้าปูที่นอนจ้ะนะแบบหนาหน่อยให้อุ่นๆหน่อยจ้ะแล้วก็ อันนี้ก็ผ้าปูที่นอน นะอันนี้ผ้าคลุมคล้ายๆผ้าคลุมอันนี้ผ้าปูที่นอนจ้ะ แล้วก็ มีหลายอย่างจ้ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ผ้าผ้าเป็นอันนี้ ปลอกหมอนกับไอ้ผ้า ผ้าห่มจ้ะนะปลอกผ้าห่มนั่นแหละ อันนี้ก็ผ้าปูที่นอนจ้ะต้องมีไม้แขวนนกแขวนเสื้อโอ้ทุกอย่างจ้ะเพื่อนนะ ทุกอย่างอันนั้นเราก็ได้ถ่าย ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆให้ดู นะถ่ายเยอะกว่านี้มันมันเยอะเกิน เนาะ น่าจะช่วงนี้ก็เตรียมตัวจะไปลอนดอนเนาะไปลอนดอนก็วันเสาร์นี้แล้วจ้ะนะวันวันเสาร์ที่สิบเอ็ดก็ จะไปส่งลูกจ้ะนะช่วงนี้ก็ เตรียมของเคลียร์ของอะไรของเขาอย่างเงี้ยจ้ะเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้านะ เขาก็จะไปเรียนต่อประมาณสามปีจ้ะนะใช้เวลาในสามปีแต่ถ้าเขามีงานเขาก็คงจะอยู่ที่ลอนดอนเลยจ้ะนะเขาก็คงจะหาที่เช่าที่ลอนดอน อยู่เลยอะ่ะ วันนี้นี่ลูกสาวก็เก็บของวันสุดท้ายนะเพื่อนๆนะจะย้ายไปลอนดอนอันนี้ก็ของที่ว่าเขาเตรียมตัวจะไปจะก็ยังจะ มีหมอนแล้วก็ผ้าห่มด้วยเนาะยังไม่ได้เอาเข้ามา นู่นก็ที่ถ่ายให้เห็นจ้ะพัดลมไม่ได้เอาไปนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ของแค่ในครัวเรือนจ้ะอันเนี้ยนะ ใจหายเนาะ พรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วจ้ะพรุ่งนี้ก็เดินทาง ซื้อพุงเสื้อผ้าจ้ะนะ แล้วก็ของใช้ น่าจะมีโอกาสจะถ่าย ระหว่างเส้นทางให้ดูนะเพื่อนๆนะถ้ามีโอกาสนะเพราะว่าจอยคิดว่ารถที่จอยเอาไปเนี่ยมันเต็มเพื่อนๆ มันเต็มมันคงจะนั่งลำบากถ่ายลำบากอะนะแต่ถ้ามีโอกาสก็ จะถ่ายให้ดูจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะเตรียมตัวไปส่งลูกที่ลอนดอนนะเพื่อนๆนะตอนประมาณ ตื่นมาปิดตีสี่จะออกจากบ้านตีห้าเนาะขับรถก็ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะขับรถประมาณ เกือบสี่ชั่วโมงพี่แอนดี้ไม่ได้ขับนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีเพื่อนพี่แอนดี้ เขาขับให้นะ ก็ไปกลับก็หลายชั่วโมงอยู่เพื่อนๆก็จะเอาของไปส่งเขา ส่งน้องเขานั่นแหละก็ช่วยต่อตรงต่อเตียงไอ้นู่นไอ้นี่จัดนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้จ้ะนะ เราก็กลับเลยไม่ได้ไปเดินทุ่งเดินเที่ยวไม่ได้ไป เดินโตโตเตเตที่ไหนจะไปส่งลูกเฉยๆเนาะน่าจะ เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายตามถนนหนทางให้ดูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะ สะดวกไหม ตอนนี้ก็ จอดเข้า ห้องน้ำกันจ้ะนะ จอดเข้าห้องน้ำกันไม่รู้ถึงไหนแล้วเพื่อนๆเอ้ยจอยก็แอบหลับอยู่บนรถอยู่จ้ะเพื่อน นะนี่ก็ปั๊มน้ำมงน้ำมันซื้อของกินสดของกินเข้าห้องน้ำกันจ้ะ อันนี้คือห้องลูกสาวนะเพื่อนๆนะห้องลูกสาวจ้ะที่มาพัก ที่จะเรียนห้องเล็กๆนะเพื่อนๆก็จะมีที่นอน ครัวก็จะมีแยกอยู่ต่างหากจ้ะต้องรวมกันนะครัวนะแล้วก็ที่นั่งของเขานั่นแหละก็จะมี ตู้เสื้อผ้าจ้ะนะตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้า เนี่ย ห้องเล็กๆจ้ะห้องเล็ก ที่ลอนดอนอะไรก็แพงขนาดนี้ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำก็ ประมาณนี้จ้ะนะกระทัดรัด เนี่ย ห้องน้องห้องน้ำ ก็จะมี อ่างล้างหน้า ชักโครกเนาะโถส้วม นี่จ้ะ ห้องเล็กๆจะมีเตียงเตียงเรื่องเล็กๆ ตรงกันข้ามกับโรงแรม Holiday Inn จอยก็ตื่นกันมาตั้งแต่ ประมาณตี ตื่นตีสี่ออกจากบ้านตีห้าจะมาถึงนี่ก็ก็ประมาณเก้าโมงกว่าจ้ะเพื่อนนะ ก็ประประมาณเก้าโมงกว่า ก็แอนดี้ก็ ขนของจะขนของขึ้นมา ก็จะมีการทรงการคงการเขียนทุกอย่างเนี่ยอันนี้ก็คือจะมีที่ตรวจที่เขาให้นะพอเราเซ็นชื่อรับ กุญแจห้องก็จะมีแฮนด์เจลที่ตรวจโควิดนะ แล้วก็ เขาก็จะบอกรายละเอียดอะไรของเขาสำหรับคนพักนั่นแหละจ้ะในนี้ แล้วเขาก็จะมีอันนี้ก็คือ ผ้าคลุมเตียงจ้ะนะผ้าคลุมเตียง คลุมที่นอนอ่ะไม่ใช่คลุมเตียงอันนี้ที่นอน พับลงจ้ะนะ พับลงก็ ประมาณนี้จ้ะ พับลงอย่างนี้นั่งได้ ก็โอเคอยู่เพื่อนๆนะ แต่น้องไม้เขาซื้อของเขามาเองด้วยเพื่อนๆอันนี้เขาก็มีให้นะ ก็ไม่ก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายจ้ะ มีเก้าอี้ให้นั่ง ถังขยะ เล็กๆ นี่จ้ะ ใจหายเพื่อนๆนะ ใจหายลูก มาอยู่ไกล มี Wi-Fi ด้วยในนี้มี Wi-Fi ด้วย นะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนๆก็ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละเพราะว่าเขายังไม่ได้จัดห้องเนาะ ก็เพิ่งมารับกุญแจรับกุญแจเสร็จก็ ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ของเขาเดี๋ยวก็จัดกันเองจ้ะเพราะว่าเขามีเพื่อนที่รู้จักอะมาพัก ที่เดียวกันด้วยแต่ว่าไม่ใช่ห้องเดียวกันนะตึก คือ ที่เดียวกันแต่คนละตึกอะนะเพื่อนๆนะก็ยังรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นจ้ะนะ ก็ทยอยขนผ้าห่มหมอนขึ้นมาละ พรมก็เหลืออีกเยอะจ้ะนะ เหลืออีกเยอะพอสมควร
No, I can't get out of that one. No, I don't think so.
It's alright.
Sure. Yeah, I'll go there, sure.
<laughs> I'm fine, thank you. Oh, heavy.
Packed too much, haven't you?
I know.
โอ้ยเหนื่อยเพื่อน ยังเหลืออีกเยอะ ยังไม่หมดนะเพื่อนๆนะกำลังไปขนมาอีกจ้ะ นั่นก็คือคนเขาพาลูกพาเต้ามาส่งที่หอพักจ้ะนะ ก็หอพักที่เดียวกันที่น้องไม้พักนี่แหละจ้ะแต่ตรงกันข้ามเป็นโรงแรมไงเพื่อนๆ
D. You get one shelf each. It doesn't smell that great, does it?
อันนี้เป็นครัวจ้ะที่ต้องแชร์กันเนาะ
It's because there's been no food in it, mate.
มีไมโครเวฟมีตู้เย็นมีเตา อบ
That's all.
Oh, so it does come with a toaster.
Toaster,
มีตู้เย็น
microwave. All right, I see one oh three, so you've got your designated cupboard.
มีทุกอย่าง จ้ะ
That's good.
One oh, where's it? one oh three three.
It's the oven.
ของน้องไม้ นะ
That's, so that's your storage.
You can you can calm down. You seem more like.
I'm, I'm just pleased.
นี่มีตู้เย็นด้วยจ้ะ
Just come like
อ่างล้างจาน กาน้ำร้อน
clean.
เตาอบ
Can't put that back in there.
ไมโครเวฟ ทำของปากอันนี้ของน้องอันนี้ของน้องไม้ จ้ะ
Oh no, have you broken it?
No, you'll have to put it back in. Just listen.
พอลูกเขา
Ta-da!
Well, they oh why do they not literally say?
Right. I'm just going to leave that on until I get.
บาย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 